สวัสดีค่ะแพรไหม
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน
ทุกคน
น้อง
วันนี้เนี่ย น้องแพร แล้วก็คุณแม่เนี่ย จะมาทำอะไรเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอกคิดออกหรือเปล่า
จะรู้ไหมเนี่ย อะไรเอ่ย ต้องมีเซอร์ไพรส์แน่ๆเลยใช่ไหม
ใช่ วันนี้เนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ วันนี้เนี่ย เราทำอะไรรู้ไหม
แต่แด
แต่แดนแต่แดนทำกิฟต์
น กิฟต์ได้มายังไงคะได้มายังไงคะกิฟต์นี้
ตกแต่งกิฟต์ ซื้อจากพี่อันอัน
อ๋อ ซื้อจากพี่อันที่โรงเรียนเหรอคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่า
20 บาท
มันพิเศษยังไง ถึงได้ต้องแบบให้แม่รีวิว
ฮะ มันพิเศษตรงที่ มันแบบสนุกอะพอเวลาเราบีบเสร็จปุ๊บใช่ไหมเราก็เอาอันนี้เนี่ยตกแต่งเข้าไป
โอ้ เราสามารถ decorate กิฟต์นี้ด้วยตัวเองได้
ใช
สามารถ่แบบออกแบบดีไซน์ได้ใช่ไหม ถ้าอย่างนั้น let me see
โอเค
<laughs> โอเค
โอ้ มันหล่นอ่ะ
อ่า
มันหล่นโอเค
no problem
เรามาแกะกันเลย
don't worry
เอาอันนี้ก่อนนะ
yeah
แล้วอุปกรณ์เนี่ย เราก็ต้องเตรียมกรรไกร แล้วก็ อันนี้เอาไว้ใส่ครีม
ถ้วยสำหรับใส่ครีมเนาะ
ใช่
ครีมทาหน้าเหรอคะ
ไม่ใช่
<laughs>
ครีมใส่กิ๊บ
โอเคครีมใส่กิฟต์เอาเราตั้งไว้ตรงนี้เนาะมันบาง
แล้วก็อันนี้เนี่ย เป็นเทชชู่
อืม
โอเค
แล้วทีนี้เขาให้อะไรมาบ้างไหนดูซิในซองกิฟต์ อ๋อเขาให้ตัว
ใช่
เป็นตัวอะไรคะเป็นตัวกิฟต์เนาะมาหนึ่งแล้วก็มีไม่เห็นมีไข่มุกนะคะ
ตัวกิ๊บ
มีไข่มุกอยู่กี่อันคะลูก
ใช่
เนี่ยไข่มุก
ประมาณ3อัน
มีไข่มุกมา3อันแล้วมีอะไรอีกหนึ่งนะคะที่เห็นโชว์หน่อย
โอ้ แล้วก็จะมี
อ๋อนี่เอานี่มันคือ
นี่ องุ่
<laughs> มันคือพวงองุ่นนั่นเองนะคะ
น ค่ะ
โอเคอ่ะทีนี้
เรามาแกะกันเลยแต่ว่าอยากแกะแบบนี้เพราะว่ามันจะบีบง่ายกว่าค่ะ
โอเคแกะ
Let's go
โอเค น่าสนุกเนาะ
ค่ะ
อ๋อครีมแล้วในครีมเราต้องใส่ตรงไหน
โอ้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 
เราใส่ด้านบนใช่ไหม อ๋อต้องเอาไปเข้าใกล้ๆกล้องหน่อยค่ะ
นี่
ไม่งั้นจะไม่เขาจะไม่มองไม่เห็นนะคะ
ใส่ อย่าลืมเอาไปแช่แข็งด้วย
โอเค
ถ้าไม่แช่มันก็จะเป็นแบบครีมแบบนี้ไปตลอด
โอเค เดี๋ยวจะขยับกล้องเข้ามาหน่อยเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวจะมองไม่เห็นนะคะ
ใช่ มันต้องใช้สมาธิมากเลยค่ะ
นะคะเราตอนนี้ก็ น้องแพรก็บีบครีมใส่
บีบไปมั่วๆเลย
กิฟเนาะ บีบไปมั่วๆเลย
<laughs>
เหมือนบีบหน้าขนมเค้กเลยหนู
ใช
แม่ว่าบีบให้ใหญ่กว่านั้นเลยไหมบีบเลยบีบให้เต็มไปเลยดีไหม
่ เดี๋ยวขอเกลี่ยก่อนนะคะ ใช้มือเกลี่ย รู้สึกสกปรกมากเลย มันไม่ได้สกปรกขนาดนั้นหรอก
จะเป็นกิฟหรือจะเป็นอะไรคะ
เป็นกิ๊บนั่นแหละ
<laughs>
ไม่ต้องตกใจไป มันทำได้หลายรูปแบบ
โอเคฉันจะเชื่ออยู่นะ
เดี๋ยวจะช่วยให้หน่อยค่ะ มันก็ต้องมีปัญหาแบบนี้พอเวลาทำกิฟ
เอาเวลาทำกิฟโอเค
แล้วก็จะมีแบบ acting เป็นแบบเกลี่ยๆนิดนึง
อ๋อโอเค
เขียวแบบฉ่ำๆ
ได้ไหม
สั่งเป็นป่าไม้แต่ได้เป็นถุงคริสต์มาส แต่ว่าอันนี้มันเป็นองุ่น มันก็เข้าธีมอยู่นะ
โอเค อืม
โอเค
แล้วทีนี้ทำไงต่อ
คุณมาเพื่อไม่ช่วยเลยเหรอคะ
<laughs> ไม่รู้จะช่วยยังไงอะคะ
โอเค
ขอช่วยดูแล้วกันทำไม่เป็น โอเค
สวยสวยงาม
สวยงามค่ะ
เกือบจะไม่ได้แล้วค่ะ
อ๋อมีการตกแต่งเล็กน้อยเนาะ
ค่ะ
เดาว่าต้องติด
คนทำ ค่ะ
เกรฟองุ่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ลงไปข้างบนแล้วก็ไข่มุกลงไปข้างบนด้วยใช่ไหม
ใช่
อืม
ยังทำลายไม่รู้เลยอะว่าจะทำลายอะไร เป็น
คงไม่ต้องทำลายมั้งคะคิดว่าไอตัวแป้งนี่มันเอาไว้เชื่อม <laughs> มันเอาไว้เชื่อมกับไอเนี้ยหนู
โอ้ ไม่ติดกระโปรง
มันเอาไว้เชื่อม
ค่ะ
จะติดแปะกันเนี่ย
4 นาทีไปแล้ว
มันจะแห้งก่อนนะรีบวางนะ
ค่ะ
ไอตัวนี้มันมีกาวอยู่ด้วยนะ
ใช
มันมี่กาวผสมอยู่เนาะเพราะว่ามันเป็นเหนียวเหนียวนะคะจับดูพื้นสัมผัสของเขาเป็นเหนียวเหนียวเหมือนเขามีกาวมีความเป็นกาวอยู่ ฉะนั้นมันมีว่ารีบรีบเอาอันนี้วางลงไปนะแพรไหมไม่งั้นจะ
ค่ะ
เกิดปัญหา เอาวางตรงไหนอ่ะหนูวางเอง
จะติดไม่ได้
ใช่มันแห้งก่อนแล้วมันจะติดไม่ได้
เอาเป็น
ไว้ตรงปลายหรือว่าไว้ตรงไหนดี โอเคถ้าไว้ตรงปลายมันก็ไม่เข้ากับผมอะเนาะอ๋อมันก็ได้อยู่เนาะ โอเคตรงนั้นเลยใช่ไหม
เอาไว้ตรงนี้โอ้ โอ้ โอ้โอ้
โชว์หน่อยค่ะโชว์หน่อยอ่ะระวังไว้ตรงไหนโอเค
รู้สึกว่ามันจะเละ
อ่ะ เดี๋ยวซูมเข้ามาหน่อย
คนทำเค้กคงไม่ถูกใจสิ่งนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรติดไข่มุกลงไปก่อนข้างข้างข้างค่อยปาดออกนะคะ อันนี้คิดว่ามันจะแห้งกลัวมันแห้งกลัวมันแห้งแล้วติดไม่ได้แล้วมันจะลำบาก
โอเค โอ้ โอ้โอ้โอ้ ค่ะ
เรา ปาดแป้งเยอะเกินไปไหมได้ไหม
เออได้อยู่
โอเคพอได้แล้วเราค่อยมาเกลี่ยข้างออกทีนี้ ค่อยเอานี้เช็ดออกด้านข้างเนาะ
อืม มันมีของตกแต่งน้อยมากเลยอ่ะ
น้อย
อืม
จริงเขาน่าจะให้จริงๆเรามีพวกลูกปัดไอ้เล็กๆเล็กๆอ่ะเยอะอยู่นะ
เออเอามาให้หน่อย
คือลืมไปแล้วว่าเก็บไว้ตรงไหนนะคือมันหล่นลงมาจากพวงอ่ะ แล้วมามีก็รู้สึกว่ามามีเก็บไว้นะแต่ตอนนี้คือปัญหาคือจำไม่ได้ว่าเอาไปเก็บไว้ตรงไหน นี่คือปัญหา อัลไซเมอร์จะกิน่แล้วค่ะ
ใช <laughs>
เพราะว่ามันไม่กลัวว่าไอ้เจ้ามินิมันจะกินไงโอ้
โอเค ค่ะ อืม
เหมือนจะเก็บไว้ตรงนั้นเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะขอทางออกแป๊บนึง
ค่ะ โอเคค่ะ
นึกออกแล้วนึกออกแล้วว่าเก็บไว้ตรงไหน
ขอนิดเดียวนะคะเวลานิดเดียวคุณผู้ชม
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง มันมีลูกปัดแต่มันอันใหญ่ไปไหมล่ะหนู
อืม อืม
คิดว่ามันอันใหญ่ไปป่ะ
ไม่อะ
เอามาก่อนนี่มันแตก
โอเคค่ะ
ลองดูใส่ได้ไหม
โอ้อันนี้
มันใหญ่เบ้อเร่ออะ <laughs> ลองใส่ดูนะคะ
ใหญ่มากเลยค่ะ รู้สึกว่าจะเกิน6 นาทีแล้ว
โอเค
อันนี้เข้ากว่า
อันนี้เข้ากว่าโอเค
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
เราใส่เลยรีบใส่เลยเดี๋ยวมันแห้ง
โอเคได้ละ
ก่อนจะ โอเคค่ะอันนี้ไม่เอานะคะ
อ่ะฮะ ได้แล้ว โอ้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 ไม่ไม่ไม่จิ้มเค้ก
รีบเช็ดด้านข้างออกค่ะหนู
เชีย
เอาอะไรปาดด้านข้างออกเนาะนี่มีอุปกรณ์แล้วค่ะ อันนี้ปาดด้านข้างออก
โอ้ขอบคุณค่ะ
อีฉันว่าตอนนี้เลอะเทอะไปหมดแล้วค่ะ
ใช
ชุดนัก่เรียนคุณก็จะเปื้อนแล้วนะคะ
ค่ะ โอเคได้แล้วสู้ตายค่ะ
เด็กหญิงแพร เอาเช็ดค่ะ เช็ดมือค่ะ
เช็ดมือ โอเคเดี๋ยวรอ EP 2นะคะมาดูกันว่าแช่แข็งแล้วมันจะเป็นไงค่ะ
โชว์หน่อยค่ะโชว์หน่อยโอเค
นี่
เอามือบังแบบนี้นะคะ โชว์หน่อย
นี่ค่ะ
โอ้ยแสงมันจ้าเดี๋ยว
ใช่แสงมันจ้า
เอามือแตะเอามือแตะหน้าจอ
นี่
เข้าไปใกล้เลยค่ะซูมเข้าไปแบบนี้
โอเคค่ะแค่นี้คงจะได้แล้วค่ะ โอเคก่อนจะจากกันไปเนี่ยขอคนละ1ไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำต่อไปค่ะ
โอเควันนี้ก็ แม่จ๋ากับหนูก็น้องแพร
ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยว EP 2 เรามาดูผลว่ามันจะเป็นไงค่ะ
โอเคค่ะบ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบาย กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะกับแม่คุณแม่ค่ะบ๊ายบาย
โอเคค่ะ